ครับผมเมื่อเมื่อช่วงเวลาประมาณเที่ยงเศษๆของวันนี้นะครับเราได้รายงานว่าได้รับรายงานว่า มีรถให้บริการนักท่องเที่ยวที่มานมัสการรอยพระพุทธบาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับซึ่งสาเหตุเกิดจาก ระบบเบรกขัดข้องนะครับมีผลทำให้ นักท่องเที่ยวนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งมีทั้งหมดจำนวน สิบสาม คนรวมถึงคนขับด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันณปัจจุบันนะครับ ได้นำส่งโรงพยาบาลเขาคิชฌกูฏทั้งหมดนะครับและต่อมาได้นำส่งโรงพยาบาล สิริเวชจำนวนหนึ่งรายนะครับโรงพยาบาลพระปกเกล้า จำนวนเจ็ดรายนะครับแล้วก็กลับบ้านได้แล้วจำนวนห้ารายนะครับซึ่งต่อจากนี้นะครับทางคณะผู้จัดงานประกอบไปด้วย คณะสงฆ์ที่จัดงานนะครับ ผู้ให้บริการ รถยนต์บริการนะครับทาง อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับทางอำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับจะได้ติดตามดูอาการผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ให้การช่วยเหลือเยียวยานะครับแล้วก็จะได้ประสาน เรื่องการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการรักษาอาการบาดเจ็บของ ผู้แสวงบุญทั้งหมดครับ
หัวหน้าอุทยานครับ
ครับผมช่วงที่ผ่านมานะครับในการบำรุงดูแลรักษารถยนต์ที่ให้บริการนะครับก็จะมีการตรวจสอบตรวจเช็คสภาพกันทุกสัปดาห์นะครับทั้งทั้งสองคิวรถที่ให้บริการอยู่นะครับทั้งคิวรถวัดพวงและคิวรถวัดกระทิงนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเบื้องต้นทราบว่าเกิดเหตุขัดข้องจาก การทำงานของระบบเบรกนะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ประสานกับผู้ประกอบการให้ นำรถทุกคันนะครับเข้าตรวจเช็คระบบช่วงล่างและเบรก นะครับ โดยด่วนนะครับแล้วก็ให้มีความถี่ความถี่ในการตรวจเช็คตรวจสอบ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนทางอุทยานก็จะ ดำเนินการ นะครับร่วมตรวจสอบด้วยในขณะที่เข้ามาในเขตอุทยานครับ
ครับในสิ่งที่ อำเภอนะครับได้รับการประสานงานนะครับจากทางอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับ อยาก บอกเพิ่มเติมนะครับว่า รถที่ประสบอุบัติเหตุนั้นไม่ได้ตกลงไปในแนวเหวนะครับเป็นลักษณะที่ อยู่ในแนวหินนะครับข้างไหล่ทางนะครับ ซึ่งเป็นทางลงจากเขานะครับหลังจากที่ นักท่องเที่ยวแสวงบุญเนี่ย ได้ลงมาจาก พระบาทพวงแล้วนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับมีความเป็นห่วงนะครับแล้วก็ ย้ำชัดนะครับว่าให้ดูแลนะครับผู้ได้รับ อุบัติเหตุเนี่ย ในการรักษาพยาบาลให้ถึงที่สุดนะครับ ในอำเภอต้องขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับจริงๆในวันนี้ที่เราสามารถบูรณาการนะครับนำผู้ป่วยนะครับ ซึ่งได้รับอุบัติเหตุนะครับลงมาจากเขาเนี่ย ซึ่งใช้ระยะเวลาเนี่ยไม่เกินสิบห้านาทีนะครับซึ่งมีการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนในอำเภอต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจากจังหวัดอะไรครับ
เท่าที่ทราบเป็นนักท่องเที่ยวในพื้นที่ของเรานะครับเท่าที่ทราบเนี่ยจากอำเภอขลุงนะครับ